Toyota Vios รถเก๋งสุดประหยัดนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาพที่ดูดีนะ ในราคาที่ประหยัดและที่สำคัญเป็นรถที่ประหยัดด้วยนะ หาไว้ใช้เสริมหรือว่าใช้เป็นรถหลักนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับคันนี้ค่ะ Toyota Vios ปี 2016 นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว E คันนี้นะคะ มาในราคา 349,000 บาท กู้ได้เต็มจัดได้เกินนะคะ ล้นๆไปเลยคันนี้นะคะ ที่สำคัญยังได้รับเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ลูกค้ารับไปเลยนะคะ 0% และที่สำคัญเราดูแลหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง 2 ปีนะ เอาไปเลยนี่เหมือนกันนะคันนี้เลยค่ะรถประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ Vios ไม่เคยติดแก๊สและที่สำคัญนะคะ ใช้งานมาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีสีสวยด้วยคันนี้จะได้เป็นสีทองด้วยนะคะ เราดูด้านหน้าแบบนี้ก่อนเลยนะคะ Vios ตัวนี้มันตัวใหม่ minor change แล้วหน้าตามันก็จะโฉบเฉี่ยวประมาณนี้นะ ก็จะมีโครเมียมนะคะ แล้วก็รวมถึงไฟของเขา อันนี้ก็โฉบเฉี่ยวดวงใหญ่เลยนะ ให้มานะคะกระจังหน้าของเขานะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ จะเป็นสีดำแบบทั้งแผงแบบนี้เลยนะคะอ่ะเราเลื่อนลงมาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าในส่วนของด้านข้างรถนะคะแม็กนะ อันนี้เดิมจากศูนย์เลยนะคะโตโยต้าเป็นแม็กลายใหม่แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะ อ่ะในส่วนของตัวรถตรงนี้บ้างเลยนะคะ กระจกนะ อันนี้ก็ได้เป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะรุ่นใหม่แล้วนะคะนี่ขอบยางนะคะ ขอบยางของเขาบอกเลยว่ายังแน่นอยู่เลยและที่สำคัญเราจอดไว้ในร่มตลอดก็คือดูแลรถอย่างดีเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าบอกเลยนะคะรถนะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่เลย Vios ตัว E นะคะ ไฟก็คือเดิมๆจากศูนย์นะนี่ก็คือใหม่ใส่กิ้งเลย เดี๋ยวเปิดดู ท้ายกันบ้างดีกว่า ด้านหลังของเขานะ คือจุของได้ปริมาณไอ้ว่าจุของได้เยอะเลยแหละ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะทำออนไลน์หรือว่า เน้นการขนของนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถเล็กนะ มันไม่ใช่รถเล็กก็คือด้านหลังของเขาก็คือจุของได้เยอะเลย แล้วก็ด้านล่างของตัวนี้นะคะ ก็จะมียางอะไหล่แม่แรงนะ อันนี้ก็ได้มาครบเลยค่ะ นี่เลยเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีเบจก็คือทั้งคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพดานด้านบนหรือว่าในส่วนของเบาะที่นั่งนะคะ อันนี้เขาก็จะให้มาแบบ แนวสว่างนะ แนวสว่างเลยอ่ะเราดูในส่วนของตรงแผงประตูกันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลยก็จะได้มาเป็นสีเบจนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของช่องใส่แก้วน้ำนะคะนี่เลย แล้วก็เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้มันจะเป็นฟังก์ชัน standard ของเขาเลยนะที่ได้มาจากศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุของเขานะคะ ก็จะเป็นเมนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบมีหน้าจอมาเนาะแต่อันนี้ก็คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เลื่อนลงมาสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับแอร์นะคะ เป็นฟังก์ชันของแอร์เนาะเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตของเขานะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะที่พักแขนของเขาอันนี้ก็ใส่ของได้เหมือนกัน อาจจะเล็กๆกระทัดรัดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นผลอะไรต่อการใช้งานของเราอยู่แล้วนะในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่า คือไม่หลุดไม่ลอกเลยนะคันนี้คือเต็มเลยแหละง่ายๆนะ เดี๋ยวไอพาไปนั่งดูฝั่งด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ ว่าคับแคบหรือว่า กว้างแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะตอนนี้ตัวรถเขายาวเหมือนกันนะ คือขาไม่ติดหัวไม่ชน อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ นั่งสบายเลย แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ปกติเลยนะคะ แผงประตูด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกัน เบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าด้วยนะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยเลยนะในส่วนของตัวเบาะเนี่ยไม่ได้มีอะไรแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเบาะผ้ามันอาจจะต้องมีการดูแลกันนิดนึงนะคะ ก็ภายในประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไอพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าจะเรียบร้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปเปิดดูกันค่ะไป เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือเรียกได้ว่ามันยังใหม่อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่าเป็นตำหนิเลยนะคะ สีแต้มที่มาจากศูนย์ อันนี้ก็ยังอยู่นะคะ ก็ให้ดูแบบนี้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะคะ นี่คือขนาดเรายังไม่ได้ทำในส่วนของการบิวคีนหรือว่าเก็บงานอะไรนะ อันนี้ก็เปิดให้ลูกค้าดูเลยนะคะยังไงไอ้ฝาก Vios คันนี้ไว้หน่อยย้ำอีกทีค่ะ Vios ตัว E คันนี้นะคะ เครื่อง 1.5 ปี 2016 มาในราคา 349,000 บาทนะคะ ยังกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มจัดได้เกินนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากจัดไฟแนนซ์ผ่านทุกอาชีพแน่นอนนะ ไอ้ฝากไว้ด้วยค่ะ ย้ำเบอร์อีกที 083-222-2203 นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสามารถทิ้งรายละเอียดของลูกค้าไว้ได้เลยนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนหรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเซลล์นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปทันทีเลยยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย